สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ เป็นการพูดที่รู้สึกตื่นเต้นมากที่สุด เพราะถูกคาดหวังว่าพรุ่งนี้หุ้นต้องขึ้น ก็ที่ผมจะมาพูดวันนี้เนี่ย ได้มีการพูดคุยกันกับนายก และก็ที่ปรึกษาเศรษฐกิจ เพราะนั้นก็คงไม่มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์รัฐบาลมากมาย ตลาดเราวันนี้เนี่ยมันมีอยู่3คำ คำว่า trust คำว่า confidence แล้วก็ sentiment ทั้ง3อันเนี่ยในภาวะวันนี้มันไม่ค่อยดีทั้ง3ตัว เราคงต้องนำกลับคืนมาให้ได้ว่าทั้ง trust ทั้ง confidence ส่วน sentiment นั้นมันเป็นเรื่องของทั่วๆไปทั้งเรื่องของสถานการณ์โลกด้วย การเปลี่ยนแปลงการเมืองของสหรัฐอเมริกา ซึ่งวันที่ 20 นี้ก็ทุกคนก็คงเห็นว่าถ้าทรัมป์ได้ประกาศนโยบายเหมือนที่เขาหาเสียง ก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมาย ซึ่งทั้งลบและบวกต่อประเทศไทย ที่ผ่านมาเนี่ยการปรับตัวของทั้งตลาดและก็กลต.ค่อนข้างจะช้า วันนี้ผมคิดว่าต่อไปนี้ต้องเร็ว แม้กระทั่งอะไรบางอย่างต้องออกเป็นพรก.ก็ต้องออก ซึ่งท่านรัฐมนตรีคลังได้เตรียมไว้หลายเรื่องอยู่ในไพป์ไลน์ที่ต้องปรับปรุง เรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือ corporate governance คือความโปร่งใสของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์คงต้องติดตามพฤติกรรมของฝ่ายบริหารของทุกบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ปัญหาที่สองที่ได้รับการบ่นประจำก็คือ high frequency trade Robot ได้เข้ามาสู่ตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลก ซึ่งตัวนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อใครเลย เพราะเป็นการเทรดเสร็จณสิ้นวันแทบจะไม่เหลือหุ้นใน position ตัวเอง แต่ตลาดหลักทรัพย์ชอบ เพราะว่าได้ volume ตลาดหลักทรัพย์มีหน้าที่ไม่ให้เกิดการเอาเปรียบ ต้องเป็นผู้รักษากติกาที่ดี ปัญหาที่สามเนี่ยคือการ slow action เมื่อมีการกระทำผิดที่เกิดขึ้น หลายบริษัทที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานั้นเนี่ยกว่าจะ take action ได้ กว่าอธิบายได้ทำให้โดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยขาดความเชื่อถือทางกระทรวงคลังกำลังเตรียมพร้อมที่จะเพิ่มอำนาจให้กับกลต.ให้เหมือนสากล ปัญหาที่สี่เนี่ย บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นธุรกิจเก่า แล้วก็ที่เข้าไปใหม่ๆ ใหญ่ๆ ไม่ค่อยมี นั้นรัฐบาลเนี่ยก็จะชวน BOI ให้ชวนบริษัทต่างชาติที่มาลงทุนในไทยเนี่ยให้มาเข้าในตลาดไทยให้มาก เช่น Entertainment Complex ซึ่งครม.เพิ่งรับหลักการในวันนี้ ก็ต้องเอากฎหมายเข้าสภา ตรงนี้จะมีการลงทุนประมาณ 500,000 ล้านบาท ปัญหาที่ 5 เนี่ย หุ้นหลายตัว price per book เนี่ยต่ำ PE ก็ต่ำ ก็เลยอยากจะสนับสนุนว่าไอ้ Treasury Stock ซึ่งมันมีอยู่แล้วทำไมไม่ให้บริษัทเหล่านี้ซื้อหุ้นตัวเองเข้าพอร์ตไว้เป็น Treasury Stock แล้วก็ตลาดน่าจะใช้ระบบแบบญี่ปุ่นนะคือให้ทำ plan ว่าจะทำไงให้บริษัทเหล่านี้ให้ราคาหุ้นกับ book เนี่ยมันใกล้เคียงกัน